ครับ สวัสดีครับชาวเกมเมอร์นะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม June Jee Hung นะครับ วันนี้ผมอยู่เกมนี้เลย Alien Colonial Marines ซึ่ง Alien Colonial Marines นี่ครับเป็นเกมที่สร้างมาจากซีรีส์ของหนัง Alien นะครับเมื่อสักประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูนี่ก็หรือว่าใครที่เกิดในยุคนั้นนะครับ อาจจะติดตามมาจนถึงยุคปัจจุบันที่ ตอนนี้รู้สึกจะถึงภาคอะไรนะ Alien ปะทะ Predator นะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ติดตาม แต่ว่าไม่ได้ติดตามทุกภาคนะฮะก็ดูบ้างเพราะว่ามันน่ากลัว <laughs> เลยไม่ค่อยดูบ่อยนะครับ โอเคสำหรับเกมนี้นะครับ Alien Colonial Marines นะครับจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ Alien แล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ ซึ่งในส่วนของ Predator ก็จะไม่มีในภาคนี้นะครับ เอ๊ยยังไงยังไงไม่รู้ แต่ว่าเราไปดูในตัวเกมกันดีกว่าโอเคเข้าเกมเลยนะครับผม ในส่วนของ Alien Colonial Marines นะครับ ผมเคลียร์ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก่อนจะมาเริ่มเล่นกันอีกมาเริ่ม cast ให้ท่านผู้ฟังได้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็เคลียร์มาแล้วแหละ ก็มา cast ให้ดูเฉยๆนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็ไปที่ camping กันเลยนะครับ วิธีเข้าเกมนี่อาจจะแตกต่างนิดนึงนะเพราะว่าผมเคลียร์ไปก่อนแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็เข้าเกมไม่ยากนะโอเค เราจะมาเริ่มเล่นกันตั้งแต่ mission แรกเลยนะครับ กด start game โอเค ไปกันเลย Alien Colonial Marines นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นเกมที่สร้างมาจาก
Corporal Dwayne Hicks, TQ4048215E9.
ซีรีส์ของหนัง Alien นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
Distress.
อ๋อ เป็นเขาเรียกว่า video conference หรือ
My unit has suffered immense casualties on LV-426 and requests immediate
เปล่านะครับ ที่ รู้สึกจะเป็นวิดีโอขอความช่วยเหลือนะ ครับ
assistance aboard the USS Sulaco. Of the survivors, myself, two human females, one of which is a child, and a damaged synthetic. Consider all Colonial Marines dispatched to LV-426 to be KIA.
26 Marine ถูกฆ่าทั้งหมด
Repeat, all Marines dispatched to LV-426 were KIA.
อะไรเนี่ยแปลไม่ออกช่างแม่มัน โอเค เกมนี้นะครับอ๋อรู้สึกว่าเซกาจะได้ในส่วนของลิขสิทธิ์เข้ามาผลิตนะ โดยเจ้าบริษัท อันนี้แหละนะซึ่งเป็นเจ้าของของซีรีส์ Alien นะครับ โดยมี Gearbox Software เข้ามานี่นะครับ เป็น Gearbox Software นะ เข้ามาช่วยในการผลิตนะครับ ซึ่งเกมจาก 2 ค่ายนี้หลายท่านอาจจะเคยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ ใน Sega แล้วก็ Gearbox Software นะครับ ในส่วนของผมตัวผมนะครับชื่นชอบเกมของ Gearbox Software เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกของเกมนี้ Alien Colonial Marines ค่อนข้างทำผมผิดหวังเล็กน้อย จะผิดหวังยังไง
Rise and shine, Marines.
เข้าไปดูในตัวเกมกันดีกว่านะฮะ
This isn't a drill and you aren't in Kansas anymore.
ตรงนี้เป็นฉากนะ จะดูหรือเปล่า ไม่ดูกดข้ามในการ กด Escape
On your feet, Marines. For any new recruits, I'm Captain Cruz, and you are my crew on the
นะครับ ซึ่ง ผมปกติไม่ดูฉากอยู่ แล้ว กด Escape ข้ามไปนะ โอเคไปชุดเกราะปืนเตรียมพร้อม ขึ้นลำ กระสุนเตรียมพร้อม ขึ้นลำอีกที โอเค ลุยกันเลยหัว เย้ แล้วปืนกลเมื่อกี้หายไปไหน ไม่เอาจะเอาปืนกล คุณบาช่วยโอเคเช็คกันก่อนกด escape นะครับ โอเคอธิบายตรงนี้เลยแล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนะครับจะมีเขาเรียกว่า จะมี mission หลักให้เล่นนะครับเพื่อเก็บเลเวลไปปลดล็อกปืนนะครับ แล้วก็จะมี mission รองนะครับซึ่งทำตามเงื่อนไขเนี่ย เราจะได้ในส่วนของ point นะครับ point ตัวนี้ในการอัปเกรดปืนนะครับแล้วก็ mission เราจะได้เลเวล ตรงนี้ครับตัวนี้ผมมีเลเวลอยู่ที่15นะครับเลเวลใช้ทำอะไรเลเวลใช้ปลดล็อก อย่างนี้ อันนี้นะครับคือว่าเลเวลผมยังไม่ถึงยังไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับก็จะเป็นรูปแม่กุญแจนะฮะ ก็ในส่วนของ point ใช้ทำอะไรในส่วนของ point ใช้ในการอัปเกรดอาวุธนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเห็นว่า เลเวลถึงแล้วนะครับแต่ผม จะต้อง อัปเกรดจากการใช้ point ก็ เอาตัวไหนดี อ่ะกล้องช่วยเล็งแล้วกัน โอเคครับ ถ้าผมใช้กล้องช่วยเล็งตัวนี้นะครับจะต้องใช้ point อย่างน้อย1 point ในการปลดล็อกนะครับก็กดไป โอเคสังเกตว่า point หายไป1 point แล้วนะฮะตอนนี้ผมได้กล้องตัวใหม่มาใช้แล้ว แล้วก็ตัวนี้นะฮะเห็นว่าเป็นรูปเครื่องหมาย อะไรเนี่ย แม่กุญแจ <laughs> จะพูดแม่เหล็กหลายทีแล้วนะครับในส่วนเครื่องหมายแม่กุญแจนะครับก็ยังไม่สามารถปลดล็อกได้เพราะว่าเลเวลไม่ถึงก็ประมาณนี้แหละ นะ มาดูในส่วนของปืนมาตรฐานนะครับกับสภาพเดิมนิดนึง โอเคสภาพเดิมเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเราอัปเกรดแล้วเนี่ย ตัวนี้ผมปลดล็อก point เรียบร้อยนะครับก็อัปเกรดเข้าไปตัวนี้เป็น Grenade Launcher นะครับซึ่งยิงออกมาเป็นลูกไฟก็จะใช้ตัวนี้ ดีกว่า magazine หรือ Silencer ใช้ magazine ดีกว่านะครับจาก magazine ของเดิมนี่จะใช้อยู่40นัดนะฮะ ถ้าเราอัปเกรด magazine เข้าไปก็ได้เพิ่มมาเป็น60นัดแล้วครับแล้วก็ในส่วนของเกมนี้เนี่ย1แถวครับ1แถวนี้นะฮะ1แถว1แถวสามารถอัปเกรดได้1ช่องนะครับ ก็ สมมติผมจะอัปเกรดแถวนี้ของเดิมเป็น0เปิดนะครับผมจะอัปเกรดเป็น อะไรเดีย เอาเป็นเลเซอร์แล้วกันนะครับก็จะใส่เลเซอร์เข้าไปได้นะครับแต่ว่าจะไม่ใส่เครื่องช่วยเล็งได้นะครับก็คือ red dot CMOS หรือเปล่าน่าจะ CMOS เนาะ นะไม่ใส่ได้เพราะใส่ CMOS เลเซอร์หายเมื่อใส่เลเซอร์ CMOS หายอะไรประมาณนี้นะครับก็คือว่า1แถว1ช่องอ่ะประมาณนี้โอเคลุยกันต่อเลย แต่ว่าตอนนี้ข้องใจว่า ปืนกลผมหายไปไหน ไม่เป็นไร ลุยกันต่อครับกด E นะครับเพื่อเปิดประตู โอเคเปิดประตูแล้วไปประตูต่อไป ประตูต่อไปประตูล็อกต้องทำยังไงเราต้องโยกหัวนะครับ เนี่ยโยกหัวปุ๊บประตูเปิดเลยนะเพราะประตูมันล็อกนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปอีกยานหนึ่งลำที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย อะไร
Winter, what the hell just happened in there?
เมื่อกี้นี่มันอะไร
Raider 6-5, are you in the air yet?
Explosive decompression in the Sulaco.
โอ้โหคนลอย
This is Raider 6-5. The umbilical's venting Atmo into the black.
สงสัยจะเกิดเรื่องฮะ
Looks dicey, sir.
สวยในยานจะมีการตีนเกิดขึ้น
Dicey. Raider, I need grown-up words.
You have 20 minutes before a total collapse.
เอ้ย
Shut it down.
แล้วลอย ทะลุเข้าไปใน
Winter, you heard the lady. Get to the other side and we're shutting it down.
ยานเฉยเลย มัน
Continuing on to the Sulaco.
ยังไงเนี่ยฮะ
Winter out.
ยานลำเลียงพล อุ้ยกระจกร้าวใกล้แตกวิ่งดีกว่า เจอประตูล็อกอยู่แล้วนะครับเราต้องโยกหัวนะ โยกหัวเล็กน้อยโยกหัวโอเคโยกหัวแล้วประตูจะเปิดนะ ครับ
This is O'Neill. We've got casualties, several injured over here. I need a corpsman right away for the downed Marines from Rhino 2-1.
Negative 2-1. That explosion jacked the airlock on our end. We cannot use the umbilical without risking more lives.
แป๊บ หนึ่ง ขอ ต่อสายหูฟังนิดหนึ่ง
Sit tight and stabilize our Marines.
โอเค
2-1, what is the status of 2-3?
เมื่อกี้เริ่มต่อหูฟังนะฮะเพราะว่าฟังเสียงไม่ค่อยออกตอนนี้มีหูฟัง
Winter,
แล้วโอเค
looks like he sent you over into this mess as well.
เล่นกันต่อเลย
Pull up your motion tracker and tell me what you see.
คนนี้เจ็บ นะแต่ยังไม่ตาย
Got you two here, and I'm reading 2-3 to the south,
เห็นว่าในหน้าจอตอนนี้นะครับก็ เป็นในส่วนของ
beyond the hangar, engineering perhaps.
เครื่องตรวจจับชีพจรนะครับโดยการกด
Moving?
No.
Q เมื่อเรากด Q เนี่ยเราจะ
Wait. I got an unidentified signal.
โชว์เครื่องตรวจ จับชีพจร แล้วในแผนที่จะเห็นนะครับจะ เป็น
Something's moving.
จุด ในเครื่องตรวจจับชีพจรเมื่อกี้ นะเป็นกลมๆ
Sephora actual.
นะครับ
It sounds like 2-3 are holding position.
กลมๆแล้วก็กระพริบ ปิ๊บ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 แล้วมีเสียงนะแสดงว่ามี
Or they're down. Reading unidentified movement in their area.
Alien อยู่ ในพื้นที่ที่เครื่องตรวจจับสามารถตรวจ จับได้นะ
Could be under attack.
ตอนนี้เราจะไปในส่วนของ Area ที่ 8D กันนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราเปิดประตูก่อนโดยเราไม่ต้องโยกหัวนะครับเพราะเรายังไม่ใช่ชาวล็อกตอนนี้ นะ
Winter and I are going to...
Sephora actual. I'm heading into rendezvous with 2-3.
Remember what
Sir, there's half an unidentified synthetic splattered across the deck in here.
Which half?
What?
Well, he ain't saying much.
Wow
Then find me a half that does.
นี่มันอะไร
Actual out.
สงสัยจะเป็นไก่ย่าง5ดาวนะขายครึ่งตัวนะครับ ถ้าเต็มตัวนี่100กว่าบาทแต่ครึ่งตัว99บาทถ้าจำไม่ผิด <laughs> โอเคไปกันต่อเลยนะครับ เราจะไป mission เราจะไปยังไงนะมันมีหลายประตูเหลือเกินนะครับก็เรากด Q ขึ้นมาโอเคเปิดเครื่องตรวจจับชีพจรนะครับ ในส่วนของ pointer ที่ผมกำลังชี้อยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือตรงที่เราจะไปนะครับก็คือเราต้องไปหา Rhino 3/2 นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นเครื่องหมายแดงๆส้มๆส้มๆชมพูอะไรนี่แหละนะ ซึ่งเราตรงนั้นจะเป็น mission ที่เราจะต้องไปนะครับ ก็ถ้าเราไม่รู้จะไปทางไหนเราก็กดเครื่องตรวจจับชีพจรขึ้นมานะฮะ มันก็จะบ่งบอกถึงพื้นที่ที่เราจะต้องไปนะโอเคไปทางนู้นเปิดประตูกด E จึ๊ง แล้ว ห้องรกมากแม่บ้านหายไปไหน เปิดไฟฉายด้วยการกด X นะฮะ ปืนกลน่ะ เก็บไม่ได้เลยฮะ โอเค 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 อุ้ยอุ้ย มีเลี่ยนอยู่ข้างบนตัวนึง กล้องวงจรปิด ช็อตแล้วด้วย มันอยู่บนหัวเราเนี่ย เดี๋ยวมันจะอยู่ในห้องช่อแอร์ ออกมาสิออกมาสิสัตว์ มันเป็นช่างแอร์เหรอ ไปกันต่อเลยครับเจอประตูกด E นั่นไงนั่นไงไอ้ศพไอ้นั่นไง มันเข้าไปยังไงวะ มันตันเนี่ยแล้วเข้าไปยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเราจะไปประตูต่อไปนะฮะ มันเข้าไม่ได้ประตูนี้ล็อกอยู่ กด E Press E to cut open นะครับเราจะใช้เครื่องเชื่อมนะครับในการเปิดประตูนะฮะ เป็นการตัดประตูที่ถูกล็อกไว้อยู่นะครับ ซึ่งเครื่องเชื่อมนี้จะมีประโยชน์2อย่างก็คือใช้เปิดประตูที่ล็อกไว้อยู่แล้วก็ใช้ในการเชื่อมประตูปิดเพื่อกันไม่ให้ Alien เข้ามาได้นะครับจะมีอยู่ mission หนึ่งนะครับที่เราจะต้องใช้ในส่วนนี้ เพื่อกัน Alien ตัวใหญ่เข้ามากินเรานะ เพราะแม่งมันจะต้องจ้องกินหลับ <laughs> มันจะจ้
Shit.
องกินตับเราทั้ง map เลย นะ
Are you seeing this, Captain?
อยู่ใกล้ด้วยฮะ Come on Come on Come on baby Alien ตัวเล็ก เฮ้ย
Cornett. Jesus, no.
ซาวทำผมร้อนมาก โอเค Alien ตัวเล็กเนี่ยถ้าใครดูหนังก็คือว่ามันจะเป็นตัวที่เข้าไป ฟักไข่ในตัวของเรานะครับ ซึ่งผู้โชคร้ายของเราเพื่อนเราโดนไปแล้วนะครับพอฟักไข่เข้าไปในตัวของเราเนี่ยก็จะมีตัวอ่อนอยู่ในตัวเมื่อมันเจริญเติบโตเนี่ยมันก็จะแหวกอกของเราออกมานะฮะ เราต้องไปหานู่นดิโน่ ไข่ Alien ถ้าท่านผู้ชมเล่นแล้วเห็นอยู่เป็นฟองอย่างนี้นะครับ ให้ยิงทิ้งนะฮะ ถ้าเป็นฟองอย่างนี้ให้ยิงทิ้งทันทีนะฮะ ว่ามันมีตัวอ่อนอยู่ข้างในมันจะโดดมากัดเรานะครับ
Where am I?
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าตัวอ่อนมันออกไปแล้วไม่เป็นไรนะ
Winter! Grab your torch. Get me the hell out of here.
ไม่มี Alien แล้ว งั้นเราเข้าไปช่วยเพื่อน โอเคฉันมาแล้วสหาย เฮ้ยชิบหายตุ๊กแก
Yeah! Shoot that thing!
ตุ๊กแก ปืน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 เอ้ย
Yeah! Shoot that thing!
โอ้ ยกดอีรัวๆมันจะมากินตับกูแล้วไอ้สัตว์ ตีนดีดแม่งเอ้ย ตายไหมตายไหมตายไหมไอ้สัตว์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 นี่จะกินตับกูเหรอฮะ
Cut me down!
เชี่ย ตกใจ โอเคเช็คจากเครื่องตรวจจับชีพจรนะครับไม่มี Alien อยู่ในบริเวณนี้แล้วช่วยเพื่อนเราดีกว่า มาเลยสหาย
Come on. Come on!
Sephora Actual, this is Winter. I've located Keyes from Rhino 2-3. There's some bodies down here, but some are missing. There are one or two Marines missing from Rhino 2-3.
มันตัดไข่เลยว่ะ
They're all dead.
ร้อนไข่ไหมเพื่อน โอ้โหร้อนไข่
He's gone.
จนแบบเป็นลมจับเลยทีเดียว
Sit tight. I got you.
โอเคคว้าปืนขึ้นมาลุยกันต่อมาลิ น
Winter, regroup what's left. Get them back to the hangar and the rest of 2-1. Do not engage.
This is Keyes from 2-3, sir.
น่าแปลกที่ไอ้นี่
Our mission was to recover the flight data from the Sulaco.
ยังซิงอยู่เลยนะถ้าคนแบบว่าถ้าไม่ซิงเนี่ยโดน
Son,
Alien ตุ๋ยจะ
I gave you that mission and it's over.
เป็นอย่างนี้นะฮะ
Now regroup and come.
We have to know what caused this.
ใส่ คนนี้ยังซิงอยู่ยังไม่โดนตุ๋ย
The flight recorder can get us that, with all due respect.
Sir, due respect means you shut your goddamn mouth and follow your orders. Actual out.
คนนี้ก็โดนตุ๋ยไปแล้วนะครับ
Hell with the orders.
แล้วก็มีลูกแล้วด้วย นะโดยลูกแหวกอกมานะ
The flight wreck isn't too far from here. We grab it, link up with Rhino 2-1.
นี่ มึงตุ๋ยเพื่อนกูเหรอมึงตุ๋ยเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์
O'Neill, you still there?
กระทืบกระทืบกระทืบ
Damn. Are you guys on the way back?
No. You gotta buy us 10 minutes to grab the flight wreck. Our Marines aren't gonna die for